ครับ สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้เดี๋ยวเราจะไป ราดเชื้อเติมเชื้อเห็ดกันนะครับ อันนี้เป็นหัวเชื้อแบบเข้มข้น เดี๋ยวจะราดแบบเข้มข้นหลังจาก เก็บไปแล้วเมื่อคลิปล่าสุดนะครับ ไปครับเพื่อนๆ ไปกัน
อันนี้เข้มข้นมากเลยนะ
แนวเห็ดเราอยู่ด้านนู้นนะครับ ที่มีสปริงเกอร์
โอ้โห อะไร
ปลาช่อน
ปลาเหรอ ไม่ใช่
เมื่อวานเก็บไป ล็อตสุดท้ายนะครับ วันนี้ก็เติมเชื้อราดเชื้อ เพราะฝนทิ้งช่วงนะครับ วันนี้วันที่ 9 ตุลา
เดี๋ยวราดเชื้อเห็ดเสร็จจะพาไป ยางนอกจากกบ เดี๋ยวนะ แม่จ้ะ สองก่อน
เชื้อเห็ดนี่ต้องใช้น้ำบ่อนะครับ หรือน้ำบาดาลห้ามใช้น้ำประปาที่มีคลอรีนนะครับ
ทีเดียว
สิ่งสำคัญของ การปลูกเห็ดห้าเนี่ยนะครับเห็ดตับเต่า คือห้ามใช้ ปุ๋ยเคมีเด็ดขาดนะครับ เพื่อนๆมีหญ้าขึ้นเพื่อนๆก็ต้องถอนและตัดเอาเอง ใช้ปุ๋ยชีวภาพเนี่ยได้อยู่ครับ แต่ข้อห้ามคือ
นี่ค่ะมาดู
ห้ามใช้ปุ๋ยเคมี
เข้มข้นมาก
อันนี้ก็จะเป็นแบบเข้มข้นนะครับ เดี๋ยวเราก็
สีก็จะเป็นอย่างนี้เลยนะคะเนี่ย เข้มข้นมาก
อันนี้เป็นสูตรเขาเรียกสูตรสดนะครับ จะไม่ได้หมักนานหลายวันกลิ่นยังไม่ค่อยมีนะครับ
ไม่หมัก
จะมีอีกแบบหนึ่งก็
หอม หอมเลยแหละ
เราจะหมักใช้เวลา อันนั้นจะมีกลิ่นเหม็นมากครับ จะมีส่วนผสม
ใส่ต้นไหนก่อน
เดี๋ยวว่ากันในคลิปต่อๆไปครับ
ใส่ต้นไหนก่อนจ้ะ
ราดแถวโคนต้นก็พอเนาะ
แถวคนต้นเนาะ
เดี๋ยว อีกสูตรนึงก็มาพื้นที่
เดี๋ยวมันจะไปของมันเองเนาะ
เพื่อนๆจะเห็นดิน แห้งใช่ไหมครับ อันนี้ฝนไม่ตกมา ประมาณอาทิตย์หนึ่งแล้วครับ เดี๋ยวเรา ราดเชื้อเราก็จะเริ่มให้น้ำนะครับ ให้น้ำวันละครั้ง ชุ่มๆหน่อย อันนี้จะราดเฉพาะโคนต้นนะครับ แล้วเดี๋ยวจะใช้
เดี๋ยวจะเปิด
สูตรหมัก อีกตัวหนึ่งมาราดตามพื้นที่ รอบข้างต้นเนี่ยนะครับ ปกติโซนข้างล่างเนี่ยนะครับ เพื่อนๆเห็นไหมครับ แนวขอบตลิ่งเนี่ย จะออกเยอะทีเดียวนะครับ จากคลิปที่ผ่านๆมา เพื่อนๆไปดูย้อนหลังนะครับ แต่พอหน้าฝนนี่ ไม่ออกเลยนะครับ ออกก็ออกน้อย
มันแฉะ
เพราะว่า มันแฉะแล้วก็มี ช่วงฝนหนักๆเมื่อสิงหากันยาเนี่ยนะครับ ก็ตลิ่งก็พังไปบ้างพอสมควร อันนี้มีหน่อยหนึ่ง ถ้าซูมเข้าไปจะเห็นไหมครับ
ในรอบหลายเดือนเลย
ออกอันเดียว
ออกอันเดียวเนี่ยทีนี้ ที่ออก เห็นไหมจ๊ะ ในรอบ โอ้ตั้งแต่อันนี้ทลายลงมันยังไม่เคยออกเลยเนาะโซนนี้นะ ไม่เคยออกเลย
เดี๋ยวก็จะ ราด เชื้อเพิ่มนะครับ แถวนี้ก็ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าพอเราหมดฝน แล้วหรือฝนน้อยลงนี่ เดือนตุลานี้ก่อนจะเข้าสู่หน้าหนาวเนี่ยครับ ว่ามันจะขึ้นดีขนาดไหน เดี๋ยวผมก็จะ ราดวันนี้ เสร็จก็จะเริ่ม ให้น้ำนะครับ แล้ว เดี๋ยวพอดูตอนออกผมจะมาถ่าย แล้วก็ มาต่อรวมกับคลิปนี้นะครับ ราดเชื้อเสร็จแล้วเราก็รดน้ำนะครับเพื่อนๆ อันนี้ผมต่อสปริงเกอร์ไว้ ก็วันละครั้งชุ่มๆหน่อยนะครับ
เนี่ยป้า
เดี๋ยวจะเข้าหน้าหนาวแล้วนะครับ เดือนนี้ตุลาก็ต้องเพื่อนๆก็ต้อง เคลียร์ วัชพืชนะครับหญ้า นี่ก็ เคลียร์ตัดไปนะครับ ไอ้เครื่องนี้นี่ซื้อจาก แอปสั่งสินค้านะครับ เดี๋ยว จะมีรีวิวให้เพื่อนๆดู มันก็ใช้งานได้ดีครับ600 กว่าบาท
เห็ดขึ้นนะไปดูดิ เน่าหมดเลยอะ
เห็ดขึ้นแต่เน่าหมด
เน่า
เดือนหน้าคงจะดีครับเพื่อนๆพฤศจิกา เดี๋ยวก็ จะเป็นหน้าหนาวก็คือจะฝนน้อยลงเริ่มแล้ง เดี๋ยวเราก็จะลดน้ำสปริงเกอร์ เองเรื่อยๆ อันนี้ก็เคลียร์ดงเห็ดวัชพืช เห็ดนี่ชอบแดดชอบ หญ้าไม่รกครับเรียบๆ เดี๋ยวไว้รวมกับตอนเห็ดออกนะครับเพื่อนๆ เดี๋ยวเรามาถ่ายกัน ผมก็จะมา รวมกับคลิป เคลียร์พื้นที่นี้นะครับ นี่พอเคลียร์หญ้าตัดหญ้าก็จะเนียนๆนะครับเพื่อนๆ เดี๋ยวเหลือแถวแนวตลิ่งแต่ใช้
รอบนี้จะลงฟาง
ขึ้นนะครับ เมื่อจากคลิปที่แล้วก็มีขึ้นอีกแต่ก็ ไม่สวยไม่งามมีฝนครับนิ่มเพื่อนๆเห็นไหมครับ บางอันก็ฝ่อ แห้งไป แนวรั้วนี่ก็ฝ่อไป หลายอันนะ นี่อย่างเช่นอันนี้ ก็จะฝ่อนิ่มมากครับไม่งาม ไม่ใหญ่ไม่ นี่นะครับ ก็เคลียร์ตัดหญ้าไปถึงข้างในอันนี้ที่ราดเชื้อไว้เพิ่มนะครับ เดี๋ยวเดือนหน้าเพื่อนๆจะเห็นความแตกต่าง ผมค่อนข้างมั่นใจว่าจะเห็ดดอกใหญ่ดอกงามๆแล้วก็เยอะนะครับเพราะเรา control น้ำได้ ครับสวัสดีครับเพื่อนๆไปดูเก็บเห็ดกันนะครับจาก ที่เก็บคราวที่แล้วแล้วก็ เตรียมพื้นที่เอาไว้นะครับ วันนี้วันที่ 2 พฤศจิกายน ฝนก็ มีบ้างนะครับยังไม่หมด เมื่อคืนนี้ก็ตกทั้งคืนนะครับปล่อยๆ เดี๋ยว ดูว่าหน้าหนาว สัก ครึ่งเดือนนี้ไป ถ้าฝนน้อยลงไม่มีฝน มาดูกันว่าเห็ดมันจะงามไหมเพราะว่าเราจะ คอนโทรลรดน้ำเองนะครับ แรงๆนี่เห็ดน่าจะขึ้นได้ดีกว่า
นี่เห็ดอะไรที่มันขึ้น
น้ำไหลเป็นทางนะครับเพื่อนๆ เมื่อคืนนี้ตกทั้งคืนแต่ดีไม่หนักมาก มีลื่นครับ
ระวังระวัง โอ้ my god
ดึงหน่อย
ได้ฝนเมื่อคืนทั้งคืนอะ แก่หมดแล้ว ทำเชื้อ
ทำเชื้อ
แต่เห็ดไม่สวยนะคะบอกเลย ไม่สวย
จริงๆตั้งใจว่าจะเก็บเมื่อวานและวันก่อนนะครับ แต่ ไม่ได้เก็บไม่มีเวลาเลยพอดีออกไปข้างนอกกันนะครับเพื่อนๆไม่ได้อยู่บ้าน ก็ บางอันก็ไว้ทำเชื้อบางอันก็ยังกินได้นะครับ
มัวแต่ตัดหญ้าเห็ดแก่หมด เนี่ยอันนี้กินได้
ตรงนี้ที่ราดไว้ก็ยัง ไม่ขึ้นนะครับแต่ก็เคลียร์หญ้าไปแล้ว วัชพืช
เอาขึ้นไปฝั่งนู้นนะคะนะ
แต่ก่อนแนวนี้นี่จะมีดินอยู่นะครับเพื่อนๆอันนี้ดินสไลด์ลงไป เพราะปีนี้ฝนหนักมาก
เก็บทำเชื้อหมดเลย แก่หมดแล้ว เนี่ยเน่า อันนี้ก็เน่า เน่า นี่ก็เน่าดูดิ จริงๆขึ้นก็เยอะนะเนาะ แต่เน่าหมดเลย แก่ๆจะเอาทำเชื้อ แล้วก็ อันนี้กินได้ อันนี้กินได้อยู่ อันนี้อ่อน อันนี้ยังอ่อนสวย ข้างใต้ไม่เหมือนกัน แต่เห็ดหน้าฝนยังไงก็ไม่สวย เล็กมาก ไม่ออกข้างใต้เลย โอ้โห ออกข้างในนี่เต็มเลยป้าดูดิ เนี่ยข้างในเนี่ยเต็มเลย อันเล็กอันน้อยเต็มเลย ป้าเห็นที่มันเน่าไหมจ๊ะ เนี่ย
อือฮึ
เนี่ย ขึ้นพร้อมกันนะ แต่เน่า เน่าหมดเลย นี่ออกข้างใต้ ดูข้างในนี่ ได้ไหมนี่ เอาไปปั่นปั่น ตะกร้าให้หน่อยจ้ะ นะคะ อันนี้ก็เอาขึ้นไป ปั่น นี่แก่แล้ว นี่กำลังดีเลยนะคะ ทำเชื้อ ไม่ สปอร์ยังไม่ร่วง แต่อันเนี้ย อันนี้ทิ้งไว้นี่เลยนะป้าเนาะ อันเนี้ยร่วงหมดละ นี่สปอร์ไปหมดแล้วล่ะ เดี๋ยวให้เชื้อเขาก็ขึ้นอยู่แถวเนี้ย อันนี้สปอร์โดนฝน สปอร์ไปหมดละ ร่วงหมดละ นี่ประมาณนี้ สำหรับคนที่เขากินที่เขาชอบกินเขาก็ว่ามันนิ่มๆ ถ้าแกงมันก็จะเละๆหน่อย เขาก็ยังกินได้นะ สำหรับบางคนนะ ได้ได้ แกงให้ใส่ ดูดิ เน่า นี่เน่า นี่เน่า นู้นก็เน่า เห็ดหน้าฝนยังไงก็ไม่งาม อันนี้ขนาดแก่แล้วนะเนี่ย เสียงไม่เด้ง ไม่เหมือนอันอ่อน เสียงต่างกันมาก
ครับเพื่อนๆก็ มาแชร์ประสบการณ์กันอีกคลิปนึงนะครับสำหรับ หน้าฝน ก็ เห็ด ยังคงไม่งามนะครับ เพราะว่าน้ำเยอะฝนเยอะ เดี๋ยว เดือนนี้เดือนพฤศจิกาคาดว่าปลายเดือนหรือต้นธันวา น่าจะมี ความแล้งมาคือฝนน้อยลงมากๆนะครับ เข้าสู่หน้าหนาว แต่จริงๆรัฐก็ประกาศว่าตั้งแต่วันที่2ไปก็จะเป็นหน้าหนาวแบบเต็มตัวนะครับ ก็มาดูกันว่าเมื่อฝนน้อยลงแล้ว เห็ดจะ เยอะและงามขึ้นไหมนะครับ เพราะเราจะ control รดน้ำสปริงเกอร์ทุกวันเอง แล้วก็แดดเยอะๆนะครับ ครับเพื่อนๆ เดี๋ยว เจอกันคลิปต่อๆไปครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ ช่องเกษตรช่างบ้านๆ ขอบคุณครับ